หนังสือเรื่องคือเมฆสีขาว ทางก้าวเก่าแก่ วรรณกรรมพุทธประวัติในทัศนะใหม่ ประพันธ์โดย Thich Nhat Hanh
บทที่ สี่สิบ คลุมแผ่นดินด้วยทองคำ ในบรรดาสถานที่ทั้งปวงที่เศรษฐีสุทัตตะได้พบเห็นมา ไม่มีที่ใดทั้งงดงามและสงบเท่าอุทยานของเจ้าเชษฐ์ ท่านเศรษฐีรู้สึกมั่นใจว่าท่านสามารถซื้อสวนแห่งนี้ ซึ่งจะเป็นสถานที่สมบูรณ์แบบ ณ วิเวกสถานแห่งนี้ โพธิมรรคของพระพุทธเจ้าจะแผ่ขยายไปทั่วทุกมุมเมืองของแคว้นโกศล ท่านเศรษฐีสุทัตตะจึงไปหาเจ้าเชษฐ์ พบเจ้าชายทรงกำลังต้อนรับขุนนางกรมวังคนหนึ่ง นายวานิชหนุ่มทักทายท่านทั้งสองด้วยความนบนอบ จากนั้นจึงแสดงความประสงค์ของท่านอย่างตรงไปตรงมา คือขอให้เจ้าชายทรงขายอุทยานแห่งนั้นแก่ท่าน เพื่อจัดสร้างเป็นสำนักปฏิบัติธรรมของพระพุทธเจ้า เจ้าเชษฐ์ทรงมีพระชนเพียงยี่สิบพรรษา อุทยานแห่งนั้นเป็นของกำนันที่พระเจ้าประเสนทิ พระบิดาทรงประทานแก่พระองค์เมื่อปีกลาย เจ้าชายทรงมองขุนนางกรมวังที และทรงมองท่านสุทัตตะที จึงทรงตอบว่า พระบิดาทรงประทานอุทยานนี้แก่ข้าพเจ้า ข้าพเจ้าผูกพันกับที่ดินผืนนี้ ข้าพเจ้าจะยอมสละมัน หากท่านตกลงที่จะปูเหรียญทองคำ คลุมพื้นที่แห่งนี้ทุกตารางนิ้ว เจ้าเชษฐ์ทรงพูดเป็นเชิงล้อเล่น พระองค์ไม่ทรงต้องการให้นายวานิชหนุ่มจริงจังกับพระดำรัสของพระองค์ แต่ท่านสุทัตตะกลับตอบว่าตกลง หม่อมฉันตกลงตามราคาที่พระองค์เสนอมา พรุ่งนี้หม่อมฉันจะนำทองคำไปที่อุทยาน เจ้าเชษฐ์ทรงตกพระทัย แต่ข้าพเจ้าเพียงพูดล้อเล่นเท่านั้น ข้าพเจ้าไม่ต้องการขายอุทยานแห่งนี้ โปรดอย่าลำบากขนทองคำมาเลย ท่านสุทัตตะตอบอย่างหนักแน่นว่า เจ้าชายผู้ทรงเกียรติ พระองค์ทรงเป็นสมาชิกแห่งราชวงศ์ พระองค์ต้องทรงรักษาคำที่ตรัสออกมา ท่านเศรษฐีมองไปที่ขุนนางกรมวัง ซึ่งกำลังจิบน้ำชาเป็นเชิงขอเสียงสนับสนุน ที่ข้าพเจ้ากล่าวมาไม่ถูกต้องดอกหรือพนะท่าน ขุนนางกรมวังพยักหน้า เขาหันไปที่เจ้าชายแล้วกล่าวว่า นายวานิชอนาถบิณฑิกะกล่าวถูกต้องแล้ว อันที่จริง หากพระองค์ไม่ทรงกำหนดราคามา เรื่องก็จะไม่เป็นเช่นนี้ แต่บัดนี้ พระองค์ไม่อาจถอนข้อเสนอของพระองค์ได้แล้ว เจ้าเชษทรงยอมจำนน แต่ก็ทรงหวังในพระทัยว่า ท่านสุทัตตะจะไม่สามารถสู้ราคาได้ นายวานิชก็ถวายความคำนับ แล้วทูลลาจากไป เช้ารุ่งขึ้น ท่านสุทัตตะส่งเกวียนเล่มใหญ่หลายเล่ม บรรทุกเหรียญทองคำมา และบัญชาให้คนรับใช้ หว่านเหรียญทองคำคลุมไปทั่วทั้งพื้นที่อุทยาน เจ้าเชษทรงตกตะลึง เมื่อทอดพระเนตรเห็นกองทองคำมหึมา พระองค์ทรงเข้าพระทัยทันทีว่า นี่ไม่ใช่การตกลงทางธุรกิจแบบธรรมดาเสียแล้ว ทรงถามพระองค์เองว่าเหตุใด บุคคลจึงยอมสละทองคำมากมายเพื่อสวนขนาดเดียว พระพุทธเจ้าพระองค์นี้และคณะสงฆ์ของพระองค์จะต้องไม่ธรรมดาจริงๆ จึงทำให้นายวานิชหนุ่มเป็นไปได้ถึงเพียงนี้ เจ้าชายทรงขอให้สุทัตตะเล่าเรื่องพระพุทธเจ้าแก่พระองค์ ดวงตาของท่านเศรษฐีฉายเป็นประกายขณะพูดถึงพระพุทธเจ้า พระธรรมเจ้า และพระสังฆเจ้า ท่านสัญญาว่าจะนิมนต์พระสารีบุตรมหาเถระมาพบกับเจ้าชายในวันรุ่งขึ้น เจ้าเชษทรงเลื่อมใสในเรื่องเกี่ยวกับพระพุทธเจ้าที่นายวานิชเล่าถวาย พระองค์ทรงออกไปทอดพระเนตร พบว่าคนของสุทัตตะหว่านเหรียญทองคำคลุมพื้นที่อุทยานได้ถึงสองในสามแล้ว ทันทีที่เกวียนเล่มที่สี่มาถึง เจ้าเชษทรงชูพระหัตถ์ขึ้นห้ามคนของท่านเศรษฐี ให้หยุดหว่านทองคำ พระองค์ทรงบอกแก่วานิชว่า ทองคำเท่านั้นพอแล้ว ให้พื้นที่ส่วนที่เหลือเป็นของกำนัลจากข้าพเจ้าก็แล้วกัน ข้าพเจ้าประสงค์จะมีส่วนช่วยเหลือโครงการอันงดงามนี้ของท่าน ท่านสุทัตตะปลื้มปิติเมื่อได้ยินเช่นนี้ เมื่อท่านนิมนต์พระสารีบุตรมาพบกับเจ้าเชษฐ์ เจ้าชายทรงประทับพระทัยในกิริยาอาการอันสงบสำรวมของพระภิกษุ ทั้งสามเดินทางไปยังที่อุทยานดังกล่าวด้วยกัน ท่านสุทัตตะตัดสินใจตั้งชื่ออุทยานแห่งนี้ว่าเชตวัน หรือสวนเจ้าเชษฐ์ เพื่อเป็นเกียรติแก่เจ้าชาย ท่านสุทัตตะเสนอให้พระสารีบุตรพำนักที่เชตวัน เพื่อช่วยกำกับดูแลการก่อสร้างพระอาราม ท่านบอกว่า ครอบครัวของท่านจะนำอาหารมาใส่บาตรพระมหาเถระเป็นประจำทุกวัน ทั้งท่านสุทัตตะ พระสารีบุตรและเจ้าชาย ได้ปรึกษาหารือเรื่องงานก่อสร้างกุฏิสงฆ์ หอพระธรรม หอภาวนา และห้องส่งน้ำ ท่านสุทัตตะแสดงความประสงค์ที่จะสร้างประตูมีซุ้มสามยอด ทางเข้าอุทยาน พระสารีบุตรช่วยให้คำแนะนำที่เป็นประโยชน์มากในการสร้างพระอาราม ทั้งนี้เพราะท่านมีประสบการณ์ในด้านนี้เป็นอย่างดี ท่านเหล่านั้นได้เลือกจุดที่สงบเย็นเป็นพิเศษ เพื่อสร้างพระวิหารมุงหญ้าคาสำหรับพระพุทธองค์ ท่านยังควบคุมการสร้างทางเดิน และการขุดบ่อน้ำในพระอารามด้วย ไม่นานนัก ชาวเมืองก็รู้ข่าวที่ท่านสุทัตตะ ได้ปูทองคำคลุมพื้นดิน เพื่อซื้อสวนป่าของเจ้าเชษฐ์ ชาวเมืองยังทราบว่าพระอารามนี้จะสร้างถวายพระพุทธเจ้าและคณะสงฆ์ซึ่งกำลังเดินทางมาจากแคว้นมคธ พระสารีบุตรเริ่มแสดงพระธรรมเทศนาที่วัดพระเชตวัน จำนวนประชาชนที่เข้ามาฟังธรรมก็เพิ่มขึ้นทุกวัน แม้ไม่มีชาวเมืองคนใดเคยเห็นพระพุทธเจ้า แต่พวกเขาล้วนดื่มด่ำในคำสอนของพระสารีบุตร สี่เดือนต่อมา พระอารามใกล้จะเสร็จสมบูรณ์ พระสารีบุตรเดินทางไปกรุงราชคฤห์เพื่อนำเสด็จพระผู้มีพระภาคเจ้า พร้อมด้วยคณะสงฆ์มายังวัดเชตวัน พระสารีบุตรพบพระตถาคตเจ้าและเหล่าสงฆ์สาวก บนเส้นทางสู่กรุงเวสาลี พระภิกษุจำนวนหลายร้อยรูป ในชุดจีวรสีเหลืองอาราม กำลังเดินบิณฑบาตตามท้องถนน พระสารีบุตรทราบว่า พระพุทธองค์และหมู่สงฆ์เพิ่งมาถึงกรุงเวสาลีเพียงสองสามวันมานี้เอง และพำนักอยู่ณป่าใหญ่ ซึ่งไม่ไกลจากที่นี่นัก พระตถาคตเจ้าตรัสถามเรื่องการเตรียมการในกรุงสาวัตถี พระสารีบุตรเล่าถวายถึงการสร้างพระอาราม ซึ่งดำเนินไปด้วยดี พระพุทธองค์ทรงบอกพระสารีบุตรว่า พระองค์ทรงมอบให้พระโกณฑัญญะและพระอุรุเวลกัสสปะ ดูแลคณะสงฆ์ณเวรุวนาราม ในจำนวนพระภิกษุสาวกห้าร้อยรูปที่ตามเสด็จพระพุทธองค์ในกรุงเวสาลีนั้น จำนวนสองร้อยรูปจะอยู่ปฏิบัติในกรุงเวสาลี ส่วนที่เหลืออีกสามร้อยรูปจะตามเสด็จพระองค์ไปยังแคว้นโกศล พระพุทธองค์ทรงบอกพระสารีบุตรว่า นางอัมพปาลีได้นิมนต์พระสงฆ์ทั้งหมด มารับภัตตาหารในวันพรุ่งนี้ และในวันรุ่งขึ้น คณะสงฆ์ก็จะเดินทางสู่กรุงสาวัตถี